สวัสดีครับ ก็เป็นเหมือนเช่นเคย มานำเสนอขายผ้าอีกแล้วครับ เป็นผ้า ที่มัดสวยเป็นลายปราบเซียน ปราบเซียนยังไง เป็นลายที่ย้อมแล้วมักจะ สีไม่ค่อยเสมอ แต่ผืนนี้ย้อมดีสีเสมอเป็นลาย ที่เขาเรียกเป็นทางการก็คือลายร้อยดาว ถ้าจะเรียกอีกทีหนึ่งก็ เป็นลาย ถ้าเป็นภาษาถิ่นเรียกทะเมงไตรก็คือฟันปลาภาษากลางคือฟันปลาฟันปลาคือมันหยัก นะครับมันหยักดังนั้นสวยสีอะไรผมดูแล้วมันเหมือนสีดอกจานตอนนี้หน้าแรงเนี่ยดอกจานสวย ส้มอมแดง ยิ่งต้นไหนดอกเยอะๆเนี่ยโอ้ยิ่งสวยสวยมากนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีเหลือง พื้นเป็นสีน้ำตาลอ่อน สวยไม่มีหน้านาง หมายเลข รายละเอียด อัดคลิป ครั้งที่3มั้งครับ3หรือ4เนี่ยนะครับเพราะบอกราคาผิด แล้วก็บอกประเภทผ้าผิด J3480 ลายร้อยดาว มัดหัวเชิงหัวผ้ากับเชิงผ้าแบบเดียวกันฉะนั้นนุ่งกลับกันได้ไหมได้ครับ ไม่ถูกบังคับด้วยรูปรักที่เป็นรูปหมวดรูปสัตว์หรือรูปสถานเจดีย์ศาลาอะไรอย่างนี้ไม่ได้ครับกลับแต่ลายพวกนี้กลับกันได้ลองกลับให้ดูซินี่ไงครับ ฉะนั้นกลับกันได้ ก็ สิ่งละอันพละน้อยที่จำเข้ามาเล่าให้ฟัง ก็คือปีนี้ใครเกิด พรุ่งนี้วันเกิดใครครับวันเกิด29 กุมภาอย่าเพิ่งขำกันมีคนเกิด4 ปีมี1 ครั้ง เขาเรียกว่าปีอธิกสุรทิน บวกลบคูณหารการโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์กี่รอบอะไรยังไงไม่ทราบ ลืมไปแล้ว แต่ว่าเอาคศหาร4หรือยังไงเนี่ยนะครับ ออกมามีเศษ1เอาไปใส่กับวันเดือนกุมภาเดือน2ก็เป็น29 วันก็ไม่ผิดใครเขาตั้งมาโลกเขาตั้งมายอมรับก็ตามนั้นแต่จะมีผลในทางโหราศาสตร์หรือไม่ผมไม่ทราบ เพราะว่าผมไม่ได้ศึกษาแล้วเรียนมาทางนี้ถึงได้เรียนก็เรียนกันคนละอย่างไม่ได้ดูฤกษ์ผานาที ก็อยู่ที่ กรรม กรรมคำเดียวเนี่ยกรรมดีกับกรรมชั่วบุญหรือบาปนั่นแหละครับเรียกว่ากรรม เรียกว่ากรรม ถ้ากรรมอย่างนี้ต้องหลบให้ไกลนะครับเดี๋ยวมันโดนปาก <laughs> นะก็ อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคล แต่29เนี่ยถือว่าเป็นคนที่ เกิด4ปีเกิด1ครั้ง4ปีเกิด1คนที่เกิดในปีวันที่29เนี่ยต้องมี4ปีมี1ครั้งอันนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่เขากำหนดไว้โลกนี้ยังต้องมีอะไรต้องพิสูจน์เขาเรียกอะไรครับเมื่อก่อนผมเคยเรียนสมัยอยู่มัธยมอะไรสิ่งที่ต้องพิสูจน์สตพหรืออะไรครับใช่ไหมครับผมลืมไปแล้วล่ะนาน นานๆพูดทีสิ่งซึ่งต้องพิสูจน์ นะครับตอนนั้นรู้สึกจะเรียนอะไรผมตอนนั้นผมเรียนสายอะไรเนาะจำไม่ได้ละแต่ว่า มันมีอยู่นะครับโอ้ย ตรีโกณมิติหรืออะไรสักอย่างเลยว่ามันยากเหลือเกินนะครับแต่มันไม่ได้เอามาใช้ในชีวิตเลยนะครับวิชาพวกนั้น นะอันนี้ก็ คุยกันพอหอมปากหอมคอ ราคา 3,800 หมายเลขจริงๆอยู่ที่หน้าแล้วล่ะอยู่ที่หน้าภาพนิ่งแล้วนะ J3480 ราคา 3,800 ใครติดต่อมายอมรับได้ นะรับได้ยอมรับต้องการที่จะรับผืนนี้เอาไปเลยครับ 3,500 พร้อมส่ง เล่นกันง่ายๆอย่างนี้แหละครับลุงชัย สบายๆคุยกันได้โทรมาจะดึกจะดื่นจะตีหนึ่งตีสองไม่ต้องเกรงใจนะครับ แต่ถ้าคุยเรื่องผ้าถามราคาผ้าต้องการผ้าเช็คผ้ามาได้เลยครับติดต่อได้เลยครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับด้านหลังเป็นคลิปต่อไป ไม่บอกว่าเป็นลายอะไรแต่สีน่ะสีน้ำตาลแน่ๆนานๆจะเห็นสักครั้ง รอดูคลิปหน้าครับ